คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องครับผม คำใหญ่ครับ สูตรผสมใบกัญชาใช่ไหมโอ้ย ผมว่ากินน้ำแหลมแซ่บนั่นแหละพี่น้อง สวัสดีครับ คือเก้าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการออมสินพาแซ่บครับผม มาครับพี่น้องมามื้อนี้พ่อน้องออมได้ เนื้อสดพี่น้องเลยพาพี่น้องมาลาบเนื้อครับ ก้อยขมก้อยขมครับผมตับงามๆ ผ่าขี้ริ้วเลือดเพียต้มเรียบร้อยครับ กำลังต้มอยู่ มื้อนี้ ผักมุนๆ แซ่บ มาพี่น้องมา โอ้เนื้องามขนาดพี่น้องเลย ฝักมุนครับพี่น้อง ไว้ผมมือนี่โอ้ยเสียดายจริง ตกเนี่ยเป็นแมวฮะ ซอยหอมพี่น้อง มาครับพี่น้องบัดนี้ มึง เนื้อเรียบร้อย ใส่พริกไปครับมักเผ็ดก็ใส่หลายรส พริกก็ได้ แล้วแต่ผู้มักของแซ่บอ่ะ ข้าวคั่วครับผม คั่วเองหอมๆ น้ำปลาครับ ใส่หลายเด้อพี่น้องเอ้ยเค็มเด้ แป้งนัวครับ ตัวนี้ขาดบ่ได้ครับผม ขาดนี่สำเร็จลงทงเลยนี่ ดีครับมันนี่บ่แม่นตาน้องพอดนะครับนี่ โอ้น้ำมือ เหลืองอ่องต้องนี่ใช่ไหม อืมขมตายบ่เรื่องนี้ ใส่เพียงไปพี่น้องต้มเรียบร้อย นี่เนี่ย คนครับ คุเลคุเลขลน ใส่เลือดลงไปพี่น้องนี่ เลือดขึ้นหน่อยเลย เติมมึงน้อยกว่าหน่อยพี่น้อง โอ้ยเหมือนรถอือฮึ บ้าพอดีว่ะ หอมครับ ผักอีออม ใส่แหน่ครับ เอื้นมือกัน อืม แซ่บแล้วครับไปกินน้ำกันครับผมมาเลย สวัสดีครับ สวัสดีเจียนึงครับพี่น้องครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่รายการออมสินพาแซ่บครับผมมามาพี่น้องนะ เรียบร้อยแล้วลาบไปได้ ลาบสดๆเทเลยพี่น้อง แซ่บกันครับผม โอ้ละ ก้อยขมอ่ะ อืม เรียบร้อยครับ มาครับพี่น้องแซ่บๆครับผม น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย ก่อนที่ไปกินกัน แก้ข้าวกันครับ แซ่บครับผม ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อ ปลาแดกปลาร้าออนซอนครับผม ใส่ต้มก็ได้ใส่แกงก็ได้ใส่ตำกรอบไม่แซ่บครับผมเนี่ย ขวดละสามสิบห้าบาทครับผมสามขวดร้อยครับสนใจติดต่อ ใต้คอมเมนต์เลยครับผม แซ่บ ตัวนี้ บอกเลยว่าแซ่บถึงซี่เลยครับ มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันกับพ่อน้องออมครับคำไม่ใหญ่คำแรก น้ำตับก่อนแหละพี่น้องเลย โอ้หิวเข่าเลยสั่นแล้วครับ อืม อืม น้ำแดงองตรงดีครับผมตัวนี้ ตาออนซอน อืมมีฮอตลิงก์ไลฟ์พร้อมพี่น้อง สนใจ คอมเมนต์ อืมกระติบเขาวางไว้ข้างล่าง อืม โยกเยก มาเลยพี่น้องเด้อสุดแซ่บ ก้อยขมคำไม่ใหญ่พี่น้อง อืม อืม ใส่แน่ปลูกเองครับงามขนาด อืม อืม อืมแซ่บ คุยลงมา อือหือ เสียกับมือมือ แซ่บครับผม ตับ อืมคือเนื้อเงา ปลาแดก ตาอ่อนตอน ส่วนผสมกัน ปลาร้าเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะผมน้ำตาลสองเปอร์เซ็นต์ น้ำกระเทียมดองหนึ่งเปอร์เซ็นต์กะปิ ไม่ต้องใส่ โอ้ใส่หอยแบบกันเช้าพอพี่น้อง ของแท้ มาเด้อมาเด้อ มาซื้อเลยครับเนี่ย แซ่บ บ่อนซ้อนเนี่ยมันซ้อนเนี่ย ขอขอบคุณ ยายเกี่ยวเด้อที่เอามาให้ครับผม สูตรผสมใบกัญชาใช่ไหมโอ้ย ผมว่ากินน้ำแดงมันแซ่บน้ำนั่นเหรอพี่น้อง อืม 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 ขมอำลำครับผม มาเอาส่วนตัวหน้าเว้ย กันเอา โอ้หาง โอ้ไปเอาซ่อนมาแล้วครับพี่น้องมาสดเอาบานเนี่ย มานะ ใส่กระเทียมบ่ คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องครับผม คำใหญ่ครับ เอาครับพี่น้องครับ หลังจากที่พ่อน้องออมซิมเบิ้งแล้วแซ่บเมนูนี้ก็แซ่บพ่อน้องออมเฮ็ดเอง พ่อน้องออมไปอิ่มแล้วครับผม ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมมักกดไลค์ถือใจกดแชร์ครับ ผู้ใด เขาว่าไม่หรือว่าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผม เป็นกำลังใจพ่อน้องออมครับผม สินค้าไหมครับพ่อน้องออมฝากไว้นะแม่ เห็นมั้ยเนาะชัดๆปลาแดกเออปลาร้าปลาแดกกับปลาร้าเดียวกันนะครับ สนใจติดต่อ ใต้คอมเมนต์ได้ครับผม สุดท้ายนี้พ่อน้องออมขอตัวลาพี่และน้องเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ